เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวมาเฟียตุ๊กตุ๊กที่เยาวราช
ค่ะ
4 รุม 1 คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมีไรเดอร์นะขับรถยนต์ไปส่งลูกค้าที่เยาวราชหลังจากนั้นไปมีปากเสียงกับแก๊งตุ๊กตุ๊กที่เยาวราชแล้วมีการรุมทำร้ายร่างกายล่าสุดครับฝั่งของกลุ่มไรเดอร์คนที่ขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเขาไม่พอใจบุกไปหาตำรวจหน้าโรงพักพลับพลาชัย 2 บอกต้องไปตามจับมาให้ได้นะ4 คนแก๊งตุ๊กตุ๊กมาทำแบบนี้ได้ยังไงอาชีพเหมือนกันแท้ๆคือให้บริการผู้โดยสารทำไมไม่เข้าใจกันเลยลองไปดูบรรยากาศหน้าโรงพักกันหน่อยครับ
ไม่กลับ เอาเสือมาแล้วเอาเต็มที่ เอาเสือมาแล้วเสือมาแล้วโอเคโอเคเอาเดี๋ยวนอนรอครับ ไม่มาเราไม่กลับนะครับผม
นี่คุณผู้ชมกลุ่มไรเดอร์เกือบ 100 ชีวิต
ปูเสื่อเลยค่ะ
ปูเสื่อนอนรอเลยครับจับได้เมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูหน้ากันตอนนี้แหละนะ
อืม
อยู่หน้าโรงพักพลับพลาชัย 2 ครับคุณผู้ชมคือเขาบอกตำรวจเลยนะว่าถ้าตำรวจไม่นำตัวกลุ่มรถตุ๊กๆที่ก่อเหตุมาที่โรงพักก็จะไม่กลับบ้านก็จะนอนเฝ้ากันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมฮะคือย้อนเหตุการณ์สั้นๆนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกของวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากมีคลิปนะฮะรถยนต์สีดำจอดส่งลูกค้าตุ๊กตุ๊กที่จอดรับลูกค้าแถวแถวเยาวราชจุดนี้ไม่พอใจไปมีปากเสียงเหมือนมีการทำร้ายร่างกายฝั่งคนขับรถยนต์คันนี้จนเขาต้องเอามือมาปิดที่หน้าแล้วมีแผลด้วยนะฮะในเวลาต่อมาคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันมีคลิปหลักฐานปรากฏก็ตามหากันว่าคนขับตุ๊กตุ๊กที่มาทำร้ายร่างกายฝั่งของไรเดอร์คือใครกันหนึ่งในแกนนำของไรเดอร์บอกเลยนะครับว่าถ้าตำรวจนำตัวทั้ง4คนมาได้เขาก็จะแยกย้ายกลับบ้านนะถามเลยว่าตอนทำดูกล้าแต่พอทำเสร็จแล้วทำไมไม่กล้าจะมามอบตัวนะเรื่องนี้เราตรวจสอบล่าสุดไปที่ผู้กำกับสน.พลับพลาชัย
อืม
2 ครับท่านอัปเดตข้อมูลกับเราว่า คนขับตุ๊กตุ๊กทั้ง4คน ดอดมามอบตัวแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้
อ๋อค่ะ
แอบมามอบตัวแล้วครับแล้วทั้งหมดก็สารภาพว่าทำร้ายร่างกายคนขับรถยนต์คันนั้นจริงๆ ถามต่อเอ๊ะแล้วรถเขาพังคนเขาเจ็บ รับผิดชอบไหม
อืม
เขาบอกว่าไอ้คนเนี่ยที่เจ็บเพราะผมทำจริงแต่รถที่พังผมไม่ได้ทำ เขาบอกแบบนี้นะ
ค่ะ
รถที่พังผมไม่ได้ทำแต่ไม่แน่ใจ คลิปมันชัดเจนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันนะมีการทำลายรถไหมนอกเหนือจากการทำร้ายร่างกายคนทั้ง4คนนี้ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวไปเพราะว่าเหตุผลคือไม่ใช่คดีที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า
ค่ะ อืม
ไม่ได้เกิดซึ่งหน้าตำรวจนะแต่หลักฐานในวง ไอ้อะไรนะคลิปเนี่ยมันก็ชัดเจนนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าอาการคนเจ็บ
คลิป ค่ะ
ดีขึ้นจะสอบปากคำเพิ่มเติมหรือถ้าเขาเจ็บหนักสาหัสก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมวันนี้คุณผู้ชมพอเป็นข่าวว่าเขามามอบตัวแล้วฝั่งของไรเดอร์ครับ ไปโรงพักกันอีกรอบหนึ่งคุณจอยนะพอรู้ว่ามีการมอบตัวคุมตัวได้มาขอบคุณตำรวจถึงที่เลยนะครับนี่พี่ไรเดอร์นะแหมพี่เอาไอ้โม่งออกหน่อยก็ได้นะ
อืม
นะพี่ไรเดอร์กลุ่มนี้บอกมาขอบคุณตำรวจแล้วฝากไปถึงคนขับตุ๊กตุ๊กคนขี่ไรเดอร์คนขับรถรับส่งผู้โดยสารพวกเราอาชีพเดียวกันนะอยากให้มีน้ำใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
กระทบกระทั่งอะไรกันก็ให้อภัยอย่ามาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ครับ
ติดต่อผู้เสียหายไปแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวจะให้มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุที่สน.แล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุที่จุดเกิดเหตุตรงสี่แยกครับผม ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่รู้สึกไม่ชอบครับคือไม่ชอบการแบบทำร้ายร่างกายหรือใช้กำลังอย่างเงี้ยครับคือถ้าผิดถูกก็อยากให้ใช้แบบ
กฎหมายว่า
กฎหมายว่ากันไป
ใช้กฎหมายใช้เหตุผลคุยกันดีกว่านี่คือตัวแทนฝั่งของไรเดอร์ฝั่งคนเจ็บนะคุณผู้ชมทีนี้ฝั่งของตุ๊กตุ๊กกันบ้างทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับอยู่แถวแถวซอยพดุงด้าวตรงทางม้าลายเนี่ยจุดนี้มันจะมีจุดจอดตุ๊กตุ๊กของกลุ่มผู้ก่อเหตุแต่ตอนที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุคนแถวนั้นส่วนใหญ่บอกว่าอ๋อมีปัญหาแบบนี้เป็นประจำเรื่องของการจอดรับส่งผู้โดยสารนะบางคันเข้ามารับผู้โดยสารตุ๊กๆในพื้นที่ก็รู้สึกเขม่นละเพราะเขาเป็นเจ้าถิ่น
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วตุ๊กๆแก๊งนี้มักจะ รอรับเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม
นะคือจุดนี้มันเหมือนเป็นจุดต้นซอยอ่ะคุณจอย คนก็มักจะมาลงรถตรงนี้
จะได้เริ่มเดิน
ลงปุ๊บก็เดินนะช้อปปิ้งกินอาหารกันไป
ค่ะ
ส่วนพี่คนนี้ครับขับตุ๊กๆเหมือนกันนะแกไม่ได้มาเข้าข้างฝั่งตุ๊กๆนะแกบอกเลยนะครับว่าตุ๊กตุ๊กกลุ่มที่ก่อเหตุมักจะรับแต่ต่างชาติไม่ค่อยรับคนไทยเกาะกลุ่มกันเป็นอันธพาลแล้วคอยไล่คนอื่นที่มารับส่งผู้โดยสารครับ
ต่างมารวมตัวกันนะฮะมันมาหลายที่หลายสายมารวมตัวกัน
พอจะทราบไหมว่ามีกี่คนกี่พวก
โอ้มีหลายอยู่20 กว่าคนนั่นน่ะแต่งตัวใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นกางเกงขาสั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ใส่เสื้อตามแบบระบบจราจรขนส่งทางบกเขาให้
นี่อันนี้ฝั่งตุ๊กๆนะ คือพี่แกบอกเลยคุณผู้ชมอยากให้เจ้าหน้าที่มากวดขันวินัยคนขับตุ๊กๆหน่อยทั้งเรื่องของการแต่งกายเขามีชุดยูนิฟอร์มให้ใส่ไง
อืมค่ะ
มารยาทในการให้บริการเอาแบบจริงจังถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะทำให้คนอื่นที่ขับตุ๊กๆเนี่ยถูกเหมารวมซวยไปด้วยนะ
อืม
คือปลาตายตัวเดียวมันเหม็นทั้งข้องอ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์กันไปหมด
เออนะเพราะจริงๆต่างชาติเนี่ยเขาชอบนะคะแล้วเขาก็รู้จักนะว่าตุ๊กๆเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็น
ใช่
symbolic อย่างหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน